เจอขุนทัพ ทั้งสองลำนะครับก็พลาดท่าให้ขุนทัพ
ครับ
มาดูเที่ยวนี้ว่าทั้งสองลำนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะถ้าดูตามฝีไม้ลายมือก็ไม่หนีกันนะครับ
ครับ
ต่างคนต่างเจอขุนทัพมาแล้ว
นิ่งแล้ว พร้อมที่จะปล่อยออกมากรรมการชี้ธงจะออก มาแล้วจ้า
ออกมาแล้วจะมาดูว่าเทพอมรินทร์วารีใส่เสื้อสีเขียวว่าจะไงล่องน้ำแดงควักมืออัดมาเต็มที่มาเจอกับนางคำเพลินจับมาทองควักวารินบทขยี้ตีมาติดดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปในเที่ยวนี้คู่ขี้สูสีออกมาหน้าแตกเส้นเป็ดปล่อยปล่อยกู้หอยกู้ปลาลงหลีกหนีไกลเรือยาว5 5ฝีพายถ้าจะอัดจุดปล่อยแล้วในขณะนี้มาดูว่าเทพอมรินทร์วารีล่องน้ำแดงไหลขึ้นมานางคำเพลินนางคำเพลินจะแน่ขนาดไหนบทขยี้ตีทีไม่ยอมอมรินทร์อมรินทร์เริ่มหนีออกมาแล้วเว้ย
เอาเลยหนีออกบอกได้ว่าอมรินทร์วารีหนีไปออกบอกได้ในขณะนี้ว่าคำเพลินจำปาทองไล่บทไล่บี้ไล่จี้ก็ต้องถึงตลกสนามดูออกบอกได้ในขณะนี้ว่าคำเพลินไม่มียุบไม่มีเผามีโทรศัพท์เต็มเหยียดเอาเลยอมรินทร์วารีหนีไปออกบอกได้ในขณะนี้ว่าอมรินทร์เนี่ยลุกลงไปจะแผ่วลงไปคำเพลินเอาเลยเว้ยคำเพลินจำปาทองบทบี้จี้ทันไม่ทัน
ไม่ทันทันไม่ทันครับเทพอมรินทร์วารีเทพอมรินทร์วารีท่าศาลายังดูดีหัวดูเหลืองขึ้นมานิดเหลืองขึ้นมาเดี๋ยวเลยนะคำเพลินไม่ย่นไม่ย่อไม่ยอมความเลยนางคำเพลินจำปาทองบทไปบทไปเบียดไปเสียบไปสีหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายแล้วมีเท่าไหร่ก็ใส่กันขึ้นมาเลยต่างคนต่างไม่ยอมความเทพอมรินทร์วารีท่าศาลาก็ดูดีนางคำเพลินจำปาทองจำปาทองไม่ย่นไม่ย่อไม่ถอยไม่แท้ไปบทไปจี้ขจี้กันขึ้นมาแล้วเว้ย
ไปบทไปบี้ไปขยี้จี้กันขึ้นมาดูที่ว่านางคำเพลินจำปาทองคุณพ่อทองใสตอนนี้นั่งตกที่นั่งลำบากเอาไว้ตกที่นั่งลำบากเอาไว้หรือว่าเทพอมรินทร์วารีไล่ตะคุบไล่ตะกระทงสองกระทงจะทำให้ทำอมรินทร์กอดคอกอดคอบอกได้กอดได้แสงได้ไม่ได้อมรินทร์คำเพลิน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 
เข้าเส้นชัย
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งสองลำครับแม่มันจริงๆครับ
อีพอท้องใส่นางบ่ติดเลยเว้ย
ยกโป้
โอ้
ยกโป้ก่อยแล้วอ่ะ
แม่ คู่นี้น่าจะเป็นคู่ชิงนะครับ
ครับ ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการระหว่าง เรือเทพอมรินทร์วารีร่องน้ำแดงพบกับ เรือนางคำเพลินจำปาทองร่องน้ำเงิน กรรมการร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ในร่องน้ำสี
น้ำเงินครับนางคำเพลินจำปาทองเป็นเรือชนะ นางคำเพลินจำปาทองเป็นเรือชนะนิดเดียว
วันนี้เดียวแล้วแต่หัวข้อหนึ่ง
ชนะนิดเดียวกับชนะเลยครับ
แม่ถือว่าคู่ที่สูสีครับคู่นี้
ครับเที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวที่11นะครับยาวใหญ่55ฝีพายสายบี
โดยระหว่างใครกับใคร
ระหว่างเรือสอนพระยา ครับร่องน้ำแดง พบกับเรือพรพระสุนทรน้ำเงิน
เรามาดูว่าเที่ยวนี้นะครับสอนพญาเนี่ยเพิ่งจะได้ลง พายในเที่ยวแรก ของวัน พายเป็นเที่ยวที่สองนะครับ มาดูว่าพรพระสุนทร และสอนพญานะครับสอนพญาก็เพิ่งจะ ลงน้ำนะครับนี่แล้วก็เป็นเที่ยวแรกของสอนพญา ในสายบี
โอ้จะเป็นมันโห
ครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้บรรยายก็อย่าแซวดู เดี๋ยวจะโดนหลอยหลัง
โอ้บอลพระสุนทรครับมาขึ้นก่อนนะครับ แต่ผู้โผล่มาสอนพระยา